แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมทางภาคเหนือ ล่าสุดทางธนาคารธกสมีการเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางภาคเหนือ รวมไปถึงการจัดถุงยังชีพ หนึ่งหมื่น ถุง แล้วก็การทำอาหารแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของน้ำดื่มในส่วนของหน่วยบรรเทาสาธารณภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ นอกจากนี้ยังเตรียมวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผ่านสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายกรณีฉุกเฉิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด วงเงินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรก แล้วก็สินเชื่อฟื้นฟูพัฒนาคุณภาพชีวิตวงเงินรายละไม่เกิน ห้าแสน บาท ดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ขีดสอง พร้อมกับสำรวจความเสียหายในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรหลังน้ำลดทันที ส่วนเกษตรกรท่านไหนมีความประสงค์อยากจะขอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางธนาคารธกส ก็สามารถติดต่อได้ที่ทางธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือจะติดต่อที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสาร